สวัสดีค่ะ นี่คือที่พักของเราในเมือง Grindelwald ค่ะ วันนี้ก็วันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีหิมะหลงฤดูหรือเปล่าไม่รู้ เพราะ สองสาม วันแรก เพราะว่าเข้ามาพักตั้งแต่วันที่ สอง สาม สี่ ไม่มีหิมะ แต่มาพอวันที่ห้ามีหิมะตกซะอย่างนั้น หิมะตกลงมาก็เป็นความโชคดีของเราที่ได้สองบรรยากาศ มีหิมะ แล้วก็ไม่มีหิมะ เป็นกำไร เผอิญได้คุยกับคนข้างที่พัก เขามีบ้านติดอยู่กับที่พักเลย อายุเขาก็ตั้ง แปดสิบสอง แล้วอะ แข็งแรงมาก เราเห็นเขาว่าเราประเมินเขาว่าน่าจะอยู่ที่ หกสิบ กว่าหรือ เจ็ดสิบ เนาะ พอเข้าไปได้คุยกันจริงๆ แล้วเขาอายุ แปดสิบสอง เขาก็เลยแนะนำเส้นทางหลังที่พักนี่แหละ มันเป็นธรรมชาติมากๆค่ะนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่เขาก็จะพักกันอยู่ในตัวเมือง Grindelwald แล้วก็เดินเล่นกันอยู่ในเมืองละมั้งอะไรอย่างเงี้ย หรือไม่ก็เขาก็ไม่ค่อยพักกันที่นี่ เขาก็พักกันอยู่ที่อินเทอร์ลาเคน แล้วก็นั่งรถไฟมาเที่ยวมาเช้าแล้วเย็นกลับ แต่เราอะพักที่นี่ยาวเลยสี่คืนจ้าตัวใหญ่ แกะตัวใหญ่ ไก่กระดิ่งวัว <laughs>